สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูณภัสตองอ่อนนะคะ หรือครูอุ้ยนะคะ ครูเป็นครูกศนตำบลบางปูใหม่ ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะคะ เข้าสู่รั้วกศนอำเภอเมืองสมุทรปราการ ครูมีความยินดีนะคะ ที่นักศึกษาทุกคนได้เข้าสู่ระบบการเรียนการศึกษานอกระบบนะคะกศนตำบลบางปูใหม่ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านซับนครบางปู ตรงข้าม สถานตากอากาศบางปูนะคะ หมู่ที่สองตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการ ครูนะคะจะมีครูสรชครูศูนย์การเรียนอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่จะให้ความรู้กับนักศึกษา สถานที่เรียนของเรานะคะ เป็นอาคารสองชั้น เราจะเรียนอยู่ชั้นสองนะคะ เราจะมีอินเทอร์เน็ต มีความพร้อมในการเรียนการสอนนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิดนี้นะคะ เราจะเรียนกันแบบออนไลน์นะคะ ครูยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้นักศึกษาทุกคนตั้งใจและขอให้เรียนจบดังที่ตั้งใจทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวทับทิมนันทจักรนะคะ เป็นครูศูนย์การเรียนชุมชน ประจำกศนตำบลบางปูใหม่นะคะ จะสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ทุกๆวันอาทิตย์นะคะ กศนตำบลบางบางปูใหม่จะตั้งอยู่ตรงข้ามกับตากอากาศบางปูนะคะ อยู่ในหมู่บ้านซับนคร ยังไงยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านค่ะ ค่ะ มีปัญหาด้านใดสามารถสอบถามได้ทั้งในไลน์กลุ่ม แล้วก็ในเพจของกศนตำบลบางปูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ